สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราจะพามาซ่อมเครื่องช็อตยุงนะฮะอาการเสียของมันคือนะครับไม่ช็อตขณะเครื่องเปิดใช้งานอยู่นะครับ ก็บางคนถามนะฮะว่าเครื่องผมนะฮะมีเครื่องช็อตยุงอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ช็อตเลยพี่ทำยังไงนะครับ โอเคก่อนแรกนะครับให้ทำการปิดสวิตช์ ของมันก่อนนะครับดึงปลั๊กปิดสวิตช์นะครับให้เรียบร้อยนะครับ และระวังอันตรายจากไฟดูดนะครับขณะ ซ่อมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครซ่อมไม่เป็นเนาะควรที่จะให้ช่างซ่อมดีกว่านะครับหรือว่าซื้อ อันใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าค่าซ่อมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทเองนะครับในอุปกรณ์นะครับรวมถึง ถ้าใครคิดว่าเอ๊ะหนึ่งร้อยหกสิบบาท พอที่จะซื้อเครื่องใหม่นะครับก็ซื้อเครื่องใหม่เลยนะครับ ก็เราจะมาแกะกันก่อนนะครับก่อนที่จะแกะนะครับให้เอาไขควงแตะที่ตรงของตะแกรงมันก่อนนะครับตะแกรงช็อตเนี่ยนะให้มัน discharge ก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ไฟ ไม่มีนะครับแล้วก็ถอดตัวของฝาออกนะครับจะมีน็อตอยู่หกตัวนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ ทั้งซ้ายและขวาจะมีน็อตอยู่หกตัวนะครับ ด้านบนนะครับของอุปกรณ์นะครับด้านบนของเครื่องเนี่ยมันจะเป็นฝาสไลด์นะครับนี่นะฮะสไลด์ออกนะครับ จะเป็นล็อกนะก็สไลด์ออกได้นะครับ สิ่งที่เสียนะครับใน การซ่อมนะครับก็คือวงจรช็อตนะครับท่านจะเห็นว่าจะมี อุปกรณ์ที่เป็นสีส้มแดงอิฐพวกนี้นะครับสีส้มแดงอิฐนะ พวกนี้มันจะเป็น capacitor นะครับชนิดไมล่านะครับ ขนาด ขนาดต้องดูที่ตัวของบอร์ดของท่านนะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นบอร์ดของผมเนี่ยอยู่ที่ หกแปดสี่ เจ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหก ไมโครฟารัดนะครับหรือ หกร้อยแปดสิบสี่ นาโนฟารัดนะครับนี่นะฮะ อะไหล่ก็เป็นอะไหล่ตามนี้นะครับ หกสามศูนย์ วี นะครับ หกแปดสี่ เจ นะครับ J นี่หมายถึงความคลาดเคลื่อน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ผมซื้อมานะครับเก้าตัวนะครับผมจะเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยนะครับ อุปกรณ์พวกนี้ราคาตัวละประมาณสิบห้าบาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็เปลี่ยนพวกนี้ทุกอันนะครับ ซึ่งมันจะเสียง่ายมากนะครับหากใช้งานเป็นปีๆไปนะฮะมันก็จะเสียนะครับคือมันจะไม่เก็บประจุไว้นะครับ เราก็ต้องมานั่งเช็คว่าตัวไหนที่เราคิดว่ามันเสียนะครับโดยใช้มัลติมิเตอร์ในการวัด เนาะมัลติมิเตอร์ในการวัดและเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นใหม่เข้าไปนะครับ ใครที่คิดว่าผมจะเปลี่ยนทั้งหมดนะฮะผมก็เปลี่ยนหมดเลยนะครับ ทั้งนี้ระวังไฟดูดด้วยนะครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ โอเคผมจะเอาอุปกรณ์นะครับเอาตัวของตัวเก็บประจุออกก่อนนะครับก็ใช้หัวแร้งนะครับและก็ที่ดูดตะกั่ว ดูดทีละอันนะครับ ตัวเก็บประจุนะครับ ชนิดไมล่าจะไม่มีขั้วนะฮะดังนั้น คุณใส่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับจะไม่มีขั้วนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าเราสามารถดึงสลับขั้วกันได้นะครับ โอเคแล้วก็เอา ตะกั่วตรงขั้วมันออกก่อนนะครับดูดตะกั่วให้หมดนะฮะใช้หัวแรงนะครับ นี่นะฮะใช้หัวแรงนะครับค่อยๆทำไปนะครับ เก้าตัวนะครับ แล้ว ถ้าใครคิดว่านะครับผมจะเปลี่ยนแค่บางตัวนะครับ ก็ถอดออกมาแล้วก็เอามาวัดกับมัลติมิเตอร์นะครับว่า ตัวเก็บประจุที่เราถอดมาเนี่ย มันเสียหรือไม่นะครับ แล้วก็สังเกตดูอุปกรณ์อื่นๆนะครับเช่นตัวต้านทานนะครับไดโอดนะครับ ตัวต้านทานไดโอดนะครับบนบอร์ดเนี่ยมันมีการแตกหักไหมหรือไม่นะครับถ้ามีการแตกหักไหมนะครับ ก็ให้เปลี่ยนตัวใหม่ นะฮะก็ให้เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ทีนี้เสียส่วนใหญ่ก็เป็นตัวนี้แหละฮะตัว C นะครับ capacitor ชนิดไมล่านะครับที่เสียบ่อยๆโอเครวมถึงนะครับตัว R ด้วยนะครับ R ตัวใหญ่ๆตัวนั้นนะฮะตรงมุมนะฮะผมไม่ได้ เอาค่ามาด้วยนะครับใครที่เสียนะครับเปลี่ยน R ก็ จะดีขึ้นนะครับ หรือถ้าใครคิดว่ามันเปลี่ยนยุ่งยากนะครับก็ซื้อเครื่องใหม่เลยนะครับ <laughs> นี่นะฮะผมถอดมาเก้าอันนะครับ ค่อยๆเอาออกนะฮะ จะสังเกตว่านะครับตัวบอร์ดของผมเนี่ยนะฮะตัวบอร์ดที่ถอดออกมานะครับมีรอยไหม้นะครับ มีรอยไหม้ก็แสดงว่าตัว C ตัวใดตัวหนึ่งนะครับมีการ เสื่อมนะฮะสภาพเกิดขึ้นนะครับ คือไม่เก็บประจุแล้วล่ะนะครับไม่เก็บไฟแล้วนะครับพูดง่ายๆนะครับว่าไม่เก็บไฟนะครับ การที่เอานะครับไขควงแตะที่ตรงแผงนะครับให้มันช็อตก่อนเพื่อคลายประจุพวกนี้นะครับ นะฮะหกร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ก็ ดูดได้นะครับโอเคแล้วก็เอามัลติมิเตอร์นะครับ วัดนะครับโดยการปรับไปที่ตัวนี้นะฮะ นี่ครับเห็นรูป capacitor ไหมฮะอ่า แล้วก็เราก็ select นะครับเลือกเป็น capacitor นะครับว่า หน่วยเป็นไมโครฟารัดนะโอเคแล้วเราก็นั่งเช็คนะครับว่า อันไหนบ้างนะที่มันเสียนะครับ เสียก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับถ้าคุณเปลี่ยนเฉพาะตัวนะครับอันนี้ผมนั่งเช็คทุกอันนะฮะ หกร้อย หกแปดสี่นะครับจะขึ้นตรงหน้าจอว่า ศูนย์จุดหกแปดสี่ นะครับประมาณนะครับบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวไหนที่วัดแล้วนะครับ ได้ค่าน้อยก็ทิ้งไปเลยนะครับได้ค่าน้อยก็ทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าตัวนั้นเสียนะครับ อะไหล่ตัวละประมาณสิบห้าบาทนะครับ สิบถึงสิบห้าบาทนะครับ แต่บางร้านก็จะขาย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะบนร้านออนไลน์นะครับ ก็ต้องระวังนะฮะว่าซื้อผิด อาจจะเสียค่าใช้จ่ายแพงนะครับเพราะนี้เราต้องใช้ ถ้าเปลี่ยนยกชุดก็ใช้เก้าตัวนะครับ เก้าตัว ถอดเรียบร้อยนะครับเราก็ใส่อะไหล่ใหม่เข้าไปนะครับผมจะเปลี่ยนทั้งหมดนะฮะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับเพื่อความมั่นใจนะฮะ อะไหล่ที่เราใช้คือ capacitor นะครับชนิดไมล่านะครับรหัส ซี ซี บี สองสอง หกแปดสี่ เจ นะครับหกร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นบอร์ดอื่นนะครับอาจจะเป็นรหัสอื่นนะฮะ capacitor อาจจะไม่เท่ากันนะครับ หรือนะฮะอาจจะ ต่างชนิดกันออกไปด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคนออกแบบนะฮะจะใช้ค่าอะไรเนาะ อันนี้ก็ถอดมาแล้วนะครับ เมื่อคุณ ยก บอร์ด วงจรออกมานะครับคุณก็ต้องดูว่า ตัวของอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ เป็นค่าอะไรนะครับแล้วจึงจะซื้ออะไรนะฮะคุณไม่สามารถซื้ออะไรก่อนแล้วก็มานั่งดูว่ามันใช้กันได้ไหมไม่ได้นะครับ ต้องดูก่อนนะฮะว่าตัวไหนเสียนะครับตัวไหนมีรอยไหม้นะครับก็เปลี่ยนตัวนั้น ทีนี้ผมเช็คมาแล้วนะครับว่าตัวที่มันไหม้คือตัว C นะครับ capacitor ชนิดไมล่าผมก็เลยสั่งซื้อมา ยกชุด เราต้องเช็คนะครับว่า ขาไหนที่มัน ไม่สนิทนะครับแล้วก็แต้มตะกั่วเอานะครับนี่ก็ทำการตัด ขาส่วนเกินออกนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ขาส่วนเกินนี้นะครับตัดออกโดยใช้คีมตัดแล้วก็ทำความสะอาด พี ซี บี นะครับหรือว่าบอร์ดเนี่ยด้วย solvent นะครับหกศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับหรือว่าถ้าใครมี Contact Cleaner นะครับใช้น้ำยา Contact Cleaner ฉีดพ่นก็ได้นะครับ เนี่ยผมจะนั่งดูว่าตรงไอ้ตรงรอยไหม้ๆเนี่ยมันลัดวงจรหรือเปล่านะครับ ก็เลยใช้นะครับคัตเตอร์ขูดนะฮะเพื่อป้องกันการลัดวงจรการเกิดขึ้นนะครับ โอเคประกอบกับที่เดิมนะครับแล้วทำการ test ดูนะครับ เอาไขควงแตะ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 นะฮะเห็นว่ามันมีไฟนะฮะ แล้วก็มีเสียงนะครับ นี่นะฮะใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับ โอเคเราก็ประกอบกับที่เดิมนะครับ